ดูตามยิ้ม ตามดู ผักเป็นเยอะแยะ
แก้เลยเหรอ
เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะใจ
เอาใส่รองเท้าไปเลย ใส่เท้าแล้วใส่ไปเลย
ได้แล้วครับ น้ำผึ้งมะนาว บ้านขายของไหม
ใช่ค่ะ
ขายมีอะไรบ้าง
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ผัดซีอิ๊วไม่มีเหรอ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยว
ถ้ามีให้เอามาส่งเลยค่ะ
ถ้ามีเอามาส่งผัดซีอิ๊วนะ
ค่ะ กินน้ำเย็นได้ไหม
เอาอะไรดีวะ ยังอีกอย่างไหม
20
ขอหน่อย
เอาอะไรครับ
เอา สั่งได้5 บาท
เอา ซุปไข่มุก15 บาท
ซุปไข่มุก 15 บาท
ฮะ ซุปไข่มุก15
อร่อยเราของอร่อย
มาจากไหนอ่ะ
เอาก็อร่อยแล้วก็กินทุกวันนะ
แล้วมันได้ จ่ายเงิน5 บาท ลุง
ครับ
ซุปไข่มุก5โอ้ไม่ใช่ซุปไข่มุก15
ของหนูใส่ผงโอวัลตินเด้อ
15 2แก้ว
ใส่ผง
ผงอะไรดีวะ ของหนูใส่ผงโอวัลตินเด้อลุง
ใส่ผงโกโก้ใส่ผงโกโก้
อ่า
ของผมโอ้ซุปไข่มุก20 บาทใส่ผงชาเย็น
ครับ15 2แก้ว20 1แก้ว
ใส่ผงชาเย็นด้วยของนี้ ใส่น้ำแข็งด้วย
20 บาท
ลุงถ่ายอะไร
ใส่เสร็จรู้สึก
มัน
ว้าพี่มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกมาได้ออกมาได้
จะพอกันไหมนี่ไข่มุกเนี่ยออกมาพร้อมกันเนี่ย
ลงเอาน้ำม่วง
20 ก็ได้เจ๊ๆนะ
น้ำม่วงครับแป๊บหนึ่งครับ
น้ำองุ่นแล้วก็เอาขนมปัง
มีมาม่าเผ็ดด้วย
ของหนูใส่ผงโอวัลตินเด้อ
ไม่ใช่เอาซุปไข่มุกด้วย
มาม่าใส่ผงโอวัลตินได้
ซุปไข่มุกด้วย 10 บาทใส่
ครับ
ลุง
ผงเผือก
ครับรอก่อนครับ
โอ้ใส่ผงชาเย็น20 บาทใส่ผงชาเย็นนะ
น้ำสดๆเลย
สดๆไปร้อน
แล้วเต้ลาพวกเองมาทำอะไรกัน
มาติวใช่ไหมวะพิม
มันติว
ติวเลิกเที่ยง
แล้วเที่ยงนี้มันแค่11เอง
ไปดูอะไร
อันนี้พักเบรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ฮะ
ทำเด็กครูให้มาซื้อของกิน
แต่ทำอยู่บ้านแม่เลยชอบ
กินไข่มุกเนี่ยก็อิ่มแล้วไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ไปติวอะไรวะ
ไข่มุกเยอะด้วย
ติว TNT ไง
TNT มันไม่ใช่มันระเบิด
เออนั่นแหละ
TNT
ของกิมใส่ผงอะไรนะ
ใส่ผงโอวัลติน
ผงโอวัลติน
ชาเย็น
ใส่ผงโกโก้
ชาเย็น
ผงโกโก้ โอวัลตินโกโก้ชาเย็น
ลุงงั้นไม่เอาน้ำม่วงละโอ้เอาชาเขียวเหรอ
ครับ
เอาชาเขียวส่ง
เดี๋ยวรอให้ตัดสินใจเดี๋ยวกินได้เกฟก็เปลี่ยนใจอีก
มันไม่เปลี่ยนละรอบนี้
โอ้ย
เอาชาเขียว10 บาท
ครับ ชงนะชาเขียว
ชาเขียว10 บาท
โผล่หน้าหมดเลยอ่ะก็โผล่หน้าแค่ครึ่งเอง นี่ที่มันโผล่หน้าหาย
อันนี้กูต้องจับปลาได้ตัวต้องแข็ง
ใส่น้ำแข็งด้วย
ใส่จะได้อร่อย
ไม่ใส่ โอ้ใส่
ไปหนึ่งไปสองไปสาม
เอาของโอวัลติน
ของชาเย็น
โกโก้โกโก้
ครับ
ของโอวัลติน
ชาเย็น
ลุงมีแก้ว10 บาทแก้ว10 บาทเลย
มีแต่แก้ว8,000 ล้านบาท
ชาเย็นก็โอวัลติน
ใช่แล้วก็โกโก้
โกโก้
นี่ลาเต้เหรอ
ของหนูโอวัลตินได้เลย
ไม่สน
ถ้าไม่มีโอวัลตินก็เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ถ้าไม่มีโอวัลตินนะลุง
มีโอวัลติน
มีโอวัลติน
หมดหรือยังก็ไม่รู้ดูเลย โอวัลตินหมด
เอาสตรอเบอรี่ได้
สตรอเบอรี่เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาอะไรดี
ใบเตยก็มี
เผือกก็มี
ไม่ตึง
เผือก
เอา ชาเขียว
ชาเขียว
ลุงมีแก้วกี่บาทบ้าง
ที่จะฉบับ
โอ้ชาเขียว10 บาทเนี่ย
10 บาทก็รอก่อน
ลุง ไม่ต้องจ่ายนะ ไม่ต้องจ่าย
แล้วก็ขนมปัง10 บาท
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องทอนสิ
เออไม่ต้องทอน
สองแก้ว
สองแก้ว
อ้าวชาเขียวโกโก้ชาไทย
เอาเตะ
เอามาสิ